ปั่นออกไปจากบ้านพบเพื่อน ชวนกันไปเล่นกีฬา พบเพื่อน ช่วยเหลือหญิงสาว ชวนกันไปปั่นจักรยาน มาถึงปีใหม่ เด็กๆมานั่ง เล่นกัน พบปะ พี่น้อง ในวันปีใหม่ ตกเย็นมา พากัน นั่งรับประทานอาหาร สร้าง บทเรียนรู้ สืบ สานต่อยอด รักษา รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักการเรียนรู้ อนุรักษ์ธรรมชาติ วิจัย สวัสดีครับ